สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศโรงครัวพระราชทานที่วัดชายทุ่งและสนามกีฬากลาง จังหวัดสุพรรณบุรีมาให้รับชมนะคะ ซึ่งจัดขึ้นด้วยโครงการพระราชทาน ที่รองรับประชาชนกว่า 2,000 คนนะคะ ซึ่งมารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี วางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชน และครอบครัว จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันนี้ค่ะวันที่ 16 มีนาคม 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็ ถ้าตอนนี้ไปทันก็ไปได้เลยค่ะ ขอขอบคุณเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกๆท่าน จงมีความสุขและรวยๆในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ